โอเควันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการนะครับ ใส่แหวนลูกสูบนะครับ เป็นวิธีการใส่แหวนลูกสูบนะครับ อย่างถูกวิธีนะครับ เพราะว่า น้องๆนะครับ หลายๆคนนะครับที่ ทำรถกันนะครับ ก็บางคนก็ใส่แหวนลูกสูบไม่ถูกวิธีนะครับ มันจะทำให้ รถเกิดควันขาวนะครับ แรงอัด ไม่สมบูรณ์นะครับผม วิธีการใส่นะครับผมอันนี้เป็นลูกโซนิกนะครับ เป็นอันนี้เป็นคลิก นะครับ125นะครับทำลูก60 มิลนะครับ ตีปลอกเรียบร้อยนะครับ วิธีการใส่ก็คือนะครับ เราจะใส่แหวนลานเข้าไปก่อน นะครับ ใส่แหวนลานเข้าไปก่อนตรงไหนก็ได้ใส่เข้าไป นะครับ แล้วอันนี้ก็คือแหวนกวาดน้ำมันครับ มันจะมีตัวเล็กๆนะ มันจะมีแหวนที่หนากับแหวนที่บาง ตัวเล็กมี2ตัว นะครับ อย่างละ2นะครับ